ขอบคุณนะครับวันนี้ไดมอนด์นะครับที่เชิญมาให้แบ่งปันนะครับไดมอนด์ อู้นะหมออู้นะครับซึ่ง ครั้งหนึ่งเคยท่านเคยไปพิษโลกแล้วท่านก็บอกว่าอยากจะไปเจอวีระบุรุษกองขยะแล้วท่านก็หาไม่เจอหรอกครับ เพราะมันแปลงเปลี่ยนแปลงหล่อแบบนี้เลย เฮ้ยคนหนึ่งอะไดมอนด์เอใช่ไหมครับที่เพิ่งรู้จักกันวันนี้เลยครับก็ขอบคุณชาวพัทยาแล้วใกล้เคียงทุกท่านดังๆอีกครั้งนะครับ upline ของผมอะ โทรเชิญไปร้อยครั้งเลย ผมปิดมือถือทุกครั้ง เพราะอารมณ์มันเบื่อกับธุรกิจเครือข่ายโอเคไหมครับ อารมณ์มันเบื่อใครมีอารมณ์เบื่อไหมครับ มีไหมอารมณ์เบื่อไม่อยากทำไหมอยากเข้าวัดปฏิบัตินั่งบทสมาธิมีไหม เพราะฉะนั้นวันนี้อารมณ์เบื่อตรงนี้ที่ใครชวนยากที่สุดคนนั้นจะเป็นไดมอนด์ปรบมือดังๆเลย ชวนไม่ใช่ว่าไม่ทำแต่ชวนหลังชวนฝาว่าเราจะทำอะไรจริงไหม นั่นคือแต่หากผมชื่อวิชัยอินเลิศครับ จะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายของตระกูลอินเลิศและจะเป็นคนรวยรุ่นแรกปรบมือดังๆได้เลย upline ของผมวันนี้ทำสิบสองเดือนเป็น diamond แล้วคุณอุดมคุณศรีนวลเชิญชมครับ แล้วผู้ที่สนับสนุนมาเลยตอนนี้เป็น Black Diamond คุณตุบาครับคุณอธิตาบุญลาภครับส่งพลังไปที่พิษโลกเลย โอเคไหมครับวันนี้เรามีโค้ช แต่ตัวเองต้องเป็นโค้ชตัวเองก่อนมีความพยายามพอหรือยังผมโทษตัวเอง ถ้าเรามีความพยายามเดือนละแสนนะไหมครับ บางคนบอกอ้าว จริงไหมครับแต่เอาไม่จริงเนี่ย ผมว่าตัวเองโอเคไหมครับ ผมจบป หก อยู่จังหวัดสุโขทัยเป็นต้นตระกูลของพระร่วงเลย ชื่อเล่นชื่อต้นครับ ชื่อจริงชื่อวิชัยอิเลิศจบแค่ป หก สุดท้ายก่อนที่จะมาทำธุรกิจนี้นะไปซื้อของเก่า กับเก็บขยะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจธุรกิจปุ๊บเนี่ยวันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราฮึดขึ้นมาสู้เนี่ยเราสำเร็จได้เอาไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยผมเข้ามาครั้งแรกเขาโทรตามว่าคุณหมอจะมาพิษณุโลกนัดกับ upline ดีปีเลยไม่มาครับ แต่วันสุดท้ายก็โทรไปเข้าอีกสายหนึ่งผมก็เลยจะมาเคลียร์กับ upline วันนี้หยุดโทรได้แล้วก็ไม่ทำแต่วันนั้นมาปุ๊บมานั่งฟังครับมีผู้หญิงอีกคนนั่งข้างผมถามเขาเลยเขาชื่อพี่แขกเปิดร้านเสริมสวยอยู่เขาบอกว่าเจ็ดเดือนเขาได้เจ็ดแสน พี่แขก แล้วเราเป็นผู้ชายอยู่จะทำไหมแต่ที่ผมประทับใจที่สุดวันนั้นที่ผมเห็นเลยคือ เก้าอี้สีส้มซึ่งผมเป็นคนเกิดวันพฤหัสพฤหัสต้องสี เพราะฉะนั้นสีแห่งความสำเร็จแน่นอนนี่คือบริษัทผมไง ผมตัดสินใจสำเร็จทันทีเลย เพราะเราไม่ต้องลงทุนใช่หรือไม่ สินค้าเราก็ไม่ต้องลงทุน เรามีโค้ช ผมก็ศึกษาเรียนรู้ก่อนครับมานั่งอย่างนี้ขอมือคนใหม่หน่อยครับ ใครที่จบสูงกว่าผมมีไหม มากกว่าป หกมีไหม สู้ไหม ยิ่งคนอายุน้อยยิ่งต้องสู้เลยเพราะวันนี้มันเป็นแผนที่พาทุกคนรวย มันเป็นแผนที่เรารวยได้ทุกคนเลยของประเทศไทยส่งออกทั่วโลกของเราจะเป็นอินเตอร์ในปัจจุบันนี้จะเป็นหมื่นล้านจริงไหม ผมเห็นแผนนี้เลยครับขั้นแรกเราเรียนแผนก่อนเลยว่า I care ก่อนเลยพูดแผนนี้ยัง I care พูดได้ยังสามต้องสามต่อพูดได้ยังผมก็เรียนออกก่อนจริงไหมเดี๋ยวเข้างานวาย งานวายของอาจารย์นพกิจจริงไหมครับวันนี้คนจะสำเร็จมีอยู่สองอย่างใครมาแบบโอกาสยกมือ โอกาส คนที่มาแบบโอกาสจะสำเร็จน้อยกว่าคนที่มาแบบวิกฤตยกมือ เพราะคนที่มาแบบโอกาสทำบ้างไม่ทำบ้างฉันอยู่กับบ้านได้ไงฉันมีโรงเรียนสอนฉันเป็นข้าราชการนู่นนี่นั่นจริงไหมเขามาแบบโอกาส งองอนใครไม่ได้เดี๋ยวไม่รวย แต่ไปเช้าเย็นกลับทุกคนยอมแต่นายก็เยอะคนขยันรวยไหม ไม่รวยเพราะเป็นลูกน้องก็อยู่จริงปะ แต่ถ้าขยันวันนี้ต้องทำ success more ผมมาแบบวิกฤตครับ เพราะวิกฤตสู้แบบหลังชนฝาจริงไหมเฮ้ย ไม่สู้ไม่ได้แล้วจริงไหม ใครไม่รู้เห็นนกมดช้างตัวเท่ามดทันทีเลย เพราะเป็นหนี้อยู่ไงใครเป็นหนี้มั้งครับยอมรับเลยครับ ผมเป็นหนี้ธกสอยู่สามแสนโคตรเครียดเลย เพราะข้าวมันตดไม่ได้ มันมันขุดไม่ได้ แล้วจะทำอะไรกิน บัตรเกษตรต้องมี เงินกู้เงินนาเงินระยะยาวระยะสั้นมีหมดเลยจริงไหม ไม่ทำไม่ได้จริงป่ะครับ เพราะฉะนั้นสู้แบบหลังชนฝาสำเร็จทุกคนเลย ผมก็เรียนรู้อย่างนี้ครับ มาเป็นปลากระป๋องนี่ครับแต่ในปลากระป๋องมันจะบีบกันแน่นครับ แล้วมันจะปิ้นออกมาเป็น diamond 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 ตัวดังๆด้วยครับ ถ้าใครทำตัวเป็นฐานนอกเตายังไงก็ไม่สำเร็จเพราะเรา ยังไม่สำเร็จในใจเราจริงป่ะ เพราะสำคัญที่สุดวันนี้มันมีสี่สไตล์ไงสไตล์ที่หนึ่งคนที่แบบไม่ขีดไฟจุดปุ๊บแหว อย่างนี้สำเร็จไหม สไตล์ที่สองไฟไม่ปักปุ๊บแหว สไตล์ที่สามปุ๊บเอาปลายไปชวนมาเอารถไปรับหนีพอมาปุ๊บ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 สว่างโจ้เลยพอไม่มาสองอาทิตย์เขาลงรังเลย อย่างนี้สำเร็จไหม สไตล์สุดท้าย ต้องเป็นดวงอาทิตย์สว่างทั้งกลางวันกลางคืนครับ success more ปรบมือดังๆให้คนดวงอาทิตย์ได้เลย ผมทำอย่างนี้ครับมาเรียนรู้ครับพอเข้ามาเรียนรู้ปุ๊บขึ้นตำแหน่งบอลเลยเจ็ดวันขึ้นบอลเลยรายได้เจ็ดพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทโอเคไหมเจ็ดวัน ขึ้นตำแหน่งบอลเลย แล้วอีกผมไม่มีโอกาสไม่มีมีบุญไม่มีบุญวาสนาที่จะเป็น silver เป็น gold เลย พออีกสามเดือนขึ้นเพชรที่นั่งแม่งเลย เพราะเรารู้ว่ามันเดือนละห้าหมื่น up ต้องทำจริงไหมครับ แล้วข้อสำคัญเลยปุ๊บเรียนรู้เข้างานวายกับอาจารย์นพกิจ อาจารย์นพกิจไปที่เขาบอกว่าคนสำเร็จมันจงออกจากพลังภายในออกจากความรู้สึกที่แท้จริง ต้องมีคุณค่ากับตัวเองใช่ไหมครับผมเจ็บปวดมากอะไรรู้ป่ะครับ ผมเก็บขยะอยู่ แต่แฟนผมเป็นข้าราชการครู รายได้หมื่นห้าบรรจุเข้าไปมีขั้นอยู่สองร้อยเดี๋ยวขึ้นปีนึงก็ประมาณหมื่นแปดสองหมื่นอยู่เงี้ยแต่เขาเป็นครูวันอาทิตย์ตอนเช้ามาตอนวันจันทร์มาสวัสดีครับคุณครู แต่คนเก็บขยะหลบครับ หลบไหมเพราะมันอายเขาไม่อายแต่คนอื่นพูดถึงอายไหมมีความเจ็บปวดอยู่ในใจโดยเฉพาะญาติของแฟนไง แกอย่าไปยุ่งมันเลยมันเก็บขยะ มันมาเกาะแกกิน แต่ไม่รู้เราครูกู้เอาเงินอนาคตมาใช้เลย นี่คือความเจ็บปวดของผมใช่ไหม ผมก็ต้องสู้ สู้จนพอหลังจากนั้นสามเดือนก็ขึ้นตำแหน่งรูบี้เลยก็เป็น แล้วก็ขึ้น upline เลยโอเคไหม เดือนที่แล้วไม่ได้เยอะ cycle ร้อยหกสิบหก cycle คูณเจ็ดร้อยยี่สิบ ไม่ปรบมือ คนจบป หก มีรายได้เดือนละแสนห้าแสนหกโอเคไหม สู้ไหม ผมบอกตัวเองว่ามึงสู้จริงเปล่าไง โอเคไหมครับทุกคนสู้ไม่จริงที่ไม่สำเร็จตั้งแต่ผมทำมาประมาณในเดือนที่แปดเนี่ย ผมไม่เคยเลยที่จะไม่ตื่นเต้น เพราะฉะนั้นเคล็ดลับง่ายๆถ้าอยากสำเร็จเรียนรู้ให้มากจากอิสรภาพบางคนมีเงินเยอะแต่ไม่มีเวลาจริงไหม บางคนมีเวลาเยอะไม่มีเงินจริงไหมถ้าวันนี้มีเงินด้วยมีเวลามีอิสรภาพเอาไหม ก่อนที่จะมา ตั้งตั้งใจมาแบ่งปันผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับ แต่พูดออกมาจากใจ คนมีรายได้อยู่ ยังสอนหนังสืออยู่แฟนไม่ใช่ว่าคนอื่น ไปนั่งกินอาหารทะเลมาโพสต์ลงไปบอกคนตกงาน แล้วก็ทำท่าในทะเลบอกไงอิสรภาพ คนตกงานแต่เที่ยวได้ทั่วโอเคไหมถ้าอย่างนี้ยอมไหม ยอมเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะมีอิสรภาพของชีวิตไหมครับ หาแรงบันดาลใจให้เจอข้อที่หนึ่งว่าเราหาเจอเจอว่าเกิดมาทำไมจริงวะ วันนี้เกิดมาทำไมครับ ตบมือดังๆเลยครับ วันนี้ต้องตอบตัวเองว่าเรามีคุณค่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย มนุษย์หนึ่งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินวันนี้เราไม่สู้อ่ะ เราจะสู้หรือเปล่าเราหาเหตุก่อนต้องหาเหตุให้เจอแรงบันดาลใจเจอยังครับ ถ้าใครทำเพื่อลูกทำเต็มร้อยไหม แต่ผมไม่ทำเต็มร้อยแล้วครับ แต่ทำเพื่อหลานทำเต็มร้อยไหม ไม่พ่อใหญ่ไม่ใหญ่พ่อใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไว้ปากดีไหม สู้ตายไหมสู้ยิบตาเลยทำกับหลานใช่ไหมหาแรงบันดาลใจให้เจอก่อน พอเราหาแรงบันดาลใจเจอปุ๊บมันมีเป้าหมายชัดเจนไหม พอมีเป้าหมายปุ๊บมันมีเครื่องมือดีๆเข้างาน วาย งาน Get Start งาน Restart งานผู้นำห้าระดับแล้วงานอะไรครับ The Success จำได้ไหมวันนี้ใครไป The Success เจ็ดบ้าง เจ็ด โอเคนะมันมีอย่างนี้ที่เรื่องเล่าเนี่ยนะครับ มีนามสกุล Diamond ทองคุณดำเขาบอกว่าใครไม่มาไม่พร้อมยกมือผมอยู่ข้างกลาง ถึงก่อนเพื่อนคนที่หนึ่งเลยผมได้บัตรฟรีไงจำได้ไหม เราอยากชนะเราไม่ต้องกลัวใครวิ่งไปเลยเพราะมันสู้ด้วยความไม่พร้อมผมได้บัตรฟรีจาก Diamond ทองคุณขุนดำไปปรบมือดังๆไง จำได้ไหม ถ้าใครไปต้องจำได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมขอ พูดสักหน่อยได้ไหมนาทีเดียวเขาดึงไมค์ออกเลย ผมนึกในใจเลยว่า สักวันหนึ่งผมจะขึ้นบนเวทีได้ถ้ามาเลยสักเจ็ดเจ็ด ผมก็ไปรับตำแหน่งแพทย์นำเลย เพราะแรงบันดาลใจว่า Diamond ดึงไมค์ออกไง แล้วข้อสำคัญผมปฏิญาณเลยว่าต่อไปนี้ Diamond ทุกคนนะต้องเข้าฟังผม ผมคิดจริงเลยหาเหตุเลย วันนี้เพียงแค่เขามาก่อนเรา แต่ไม่ใช่ว่าจะถึงจุดหมายรอเย็น Diamond ไง คิดอย่างนี้เลย ผมคิดอย่างนี้เลย เชื่อไหมครับจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้เป็นระดับสามนะครับรองแค่พม่าแล้วก็สำนักงานใหญ่ หลังจากวีระบุรุษเข้าไปตอนนี้ยอดทะลุแปดล้าน แล้วได้เปิดศูนย์นครสวรรค์เพราะวีระบุรุษกองใหญ่ส่วนหนึ่งเขามา motivate ตอนนี้ยอดระเบิดเถิดเทิงเลยครับใหญ่ที่สุดในภาคเหนือครับนครสวรรค์พรุ่งนี้ครับ เราต้องหาเหตุหาผลหาแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเขาทำได้เราก็ทำได้เขาทำได้เราก็ทำได้เท่านั้นเอง เขามีมือเรามีมือเรามีปัญญาทำไหม ในเมื่อเขามาบนเวทีเดือนแสนน่ะกับนั่งอยู่เดือนละหมื่นจะขึ้นเวทีหรือจะนั่งล่างดี ก็ขึ้นแพลทินัมเร็วๆดิ จริงไหมครับ นี่คือหาเหตุผลไม่ใช่ปักอย่างเดียวเลย ผู้หญิงนะเอออ่าเอออ่าเออเสียอนาคตแล้วอ่าเสียความรู้เลย วันนี้เราล้อเล่นกับชีวิตไม่ได้ผมบอกเลยว่าวันนี้ที่นั่งอยู่เนี่ย มีหลักสี่หลายคน อย่างนี้ก็อาจจะดอนดอนเมืองนะครับเดี๋ยวจะไปที่กรุงเทพเลย หลักสี่หมายถึงสี่สิบขึ้นนะ ถ้าดอนเมืองก็ห้าสิบไง ถ้าหกสิบก็คืออายุหกสิบไงมีไหม ดูนะครับยังทำได้เลยปรบมือดังๆให้ครับ บางคนหาเหตุผลแม่ไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวเอาเงินหนูไปใช้รับเงินหกร้อยบาท เงินคนแก่พอเสร็จปุ๊บหลานมันเอาไปหมดเลยพอไหม วันนั้นมีพี่โลกอยู่คนเจ็ดสิบสองยายได้รับเท่าไหร่ละเจ็ดร้อยยี่สิบ ตำแหน่งเงินเดือน คนแก่แล้วยายขึ้นตำแหน่งว่ารับหลังหมื่นสอง ยายมีญาติไหม มีไหมมีน้ามีอามีลูกไหมจับเป็นเอ็กหมดเลยทีนี้ขึ้นตำแหน่งบอลเจ็ดวันได้หมื่นสองโอเคไหม ยายตื่นเต้นใหญ่เลยปรบมือให้ยายคนนี้ เรารู้ได้ไงว่าเราจะไม่ชนะ เพราะเราเป็นสเปอร์ตัวที่หนึ่งมาแล้วจริงป่ะ จากที่เราตั้งไข่มาอยู่ในครรภ์เนี่ยเราชนะมาแล้วเรามีเจ้ากรรมนายเวรมาเป็นหมื่นๆแล้วแต่เราเป็นตัวที่พุกเข้ามาแล้วแตกไข่ออกมาไงตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์วันนี้ใครจะเก่งมาจากไหนไม่รู้แต่ใน Success More เราต้องเรียนไหม เราก็มาเรียนจากกูรูไง จากกูรูไงครับวันนี้ถ้าอยากสำเร็จอยากได้เงินหมื่นก็ไปคุยกับคนเงินหมื่น ถ้าอยากได้เดือนแสนก็ไปคุยกับคนเดือนละแสนได้ไหม ถ้าอยากได้เงินล้านก็ไปคุยกับคนเงินล้านแค่นี้นะครับนิสัยคนไทยเป็นอย่างนี้ครับได้หมื่น จะเอาแสน ได้แสนจะเอาล้านจริงป่ะ ผมคนนึงนะ ถ้าใครคิดลบผมไม่คุยเลย ถ้าใครคิดบวกโอเค ดีไหมครับ เท่านั้นเองงานที่ทำอยู่เนี่ยถ้าใครคิดลบอย่าคุยกับคนล้มเหลวเด็ดขาดฉันชวนแล้วฉันทำไม่สำเร็จอะไรต่างๆลบลบลบเลยครับมาคุยกับคนสำเร็จที่ร้อนแรงสำเร็จแน่นอนอย่างอาจารย์โน้ตปรบมือได้แรงเลย เราต้องอยู่ไฟกับคนสำเร็จ วันนี้ผมได้นะครับรวมเบ็ดเสร็จที่เข้ามาในธุรกิจนี้ในระยะเวลาประมาณ เจ็ดแปด เดือนก็มาเกือบเก้าแสน จากรถกระเก็บขยะตอนนี้ไม่ได้ขายปกติขายไปแล้ว รถปิกอัพที่ใส่คอกตอนนี้ก็ทำแล้วก็เอาไปถวายวัดเป็น ให้ท่านครูบาอาจารย์ใช้เพื่อ บิณฑบาต ได้บุญไหม เราต้องทำบุญไปในตัวเลยและสิ่งที่ผมเห็นตามมาเนี่ยคนที่ผมไม่ชวนนะบางคนนี่เป็นหนี้ยี่สิบล้านล้มละลาย ตอนนี้มีชีวิตที่ดีขึ้น จะขึ้นเพชรน้ำเดือนนี้คุณสิรินันท์จันทร์ใจจาง ได้มาแสนกว่าบาท อีกหลายคนที่มันเจ็บปวดอย่างเราเจ็บปวดแล้วเขาดีขึ้นนี่คือคุณค่าแห่งชีวิต โดยเฉพาะคุณมะลิ หนี เป็นแพลทินัมป้ายแดงตัวนี้ได้มาแสนกว่าบาท วางท่องเที่ยวเรือเมื่อกี้เลยครับมาสามท่านข้างหลังว่าที่แพลทินัมหมดเลยครับ เราต้องมีเป้าหมายชัดเจนข้อที่หนึ่งต้องมีความฝันก่อนความฝันเราคืออะไรต้องไปเจอก่อนใช่ไหม มีความฝันชัดเจนปิดไว้ข้างฝาเลยว่าเราจะสำเร็จเมื่อไหร่ แล้วลงมือทำบัดนาวเดี๋ยวนั้นเลยอย่ารอเวลาเด็ดขาดเพราะเวลาล้อเล่นไม่ได้เวลามันหมดไปหมดไปแต่เรานะแก่ลงแก่ลงใช่ไหม เราจะปลดเกษียณตัวไหมล่ะนี่คือถามตัวเอง พอมีความฝันเสร็จปุ๊บต้องมีเป้าหมายชัดเจนนั่นหมายความว่าชวนทันทีดีไหม เพราะฉะนั้นคุณหมอบอกคำเดียวว่าวันนี้ไม่ต้องมีทำเลครับทำเลอยู่ที่ขาร้านค้าอยู่ที่ เปิดปากเปิดธุรกิจเชื่อไหม คนเยอะแยะที่เราเขาไม่เข้าใจเราไปแบ่งปันเขาได้ไหม เราเล่นเต็มร้อยใช่ไหมใส่เสื้อ Success More ไปเลยไม่ต้องอายเพราะนี่มันเป็นบริษัทอินเตอร์ต่อไปดังขจรแม้แต่ค่ายยักษ์ใหญ่ต้องต้องอดทนนะกลัวจะเข้ามา Success More แล้วไม่ออกครับ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยเล่นเต็มร้อยผมสกรีนรถเต็มร้อยเลย Success More ไปที่ไหนโอ้โหสุดยอด แม้กระทั่งไปแพลทินัมนะครับงาน The Winner ที่เดินบนพรมแดงอะไรไม่รู้ แต่คนไม่มีโอกาสที่เดินนะ พอพอเจ้าหน้าที่เขาเห็นเราจะไม่ได้บอกว่ายามนะมันหนักเกินไปสำหรับพัทยามันต้องเจ้าหน้าที่รปภใช่ไหม เขาแต่งตัวมากเลยแต่เรานะไม่รู้จะจอดที่ไหนก็บอกขึ้นไปจอดเลยก็ไม่ดูก็เป็นประธานบริษัทเลยครับเพราะติดป้าย Success More โอเคไหม จริงป่ะ ไม่เชื่อไปถ่ายรูปไปเลยว่าวันนี้คนนี้จะเป็น Royal Diamond คนนี้รูปรถคันนี้จริงป่ะเพราะต้องเล่นเต็มร้อย เราต้องเล่นเต็มร้อยวันนี้ต้องเล่นเต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อยเล่นไหม เล่นไหมเล่นไหมได้ ได้ ไม่เห็นมีคนยกสักคนเลย หัวใจมันหลุดเต้นคนละแสนแสนครั้งอะแต่เราเต้นมั่งไม่เต้นมั่งมันจะสำเร็จไหม เพราะฉะนั้นถามหัวใจตัวเองก่อนว่าเราจะสำเร็จจริงไหมถ้าอยากสำเร็จยกมือขึ้น แต่ไม่ใช่อัมพลลำพูนนะเอาไปเอาไปเลยไม่ใช่นะครับยกมือขึ้นก็บอกตัวเองว่าฉันต้องทำได้จริงไหม ใช่ ใช่ สู้ไหมสู้ไหมสู้มาใคร เพื่อตัวเราจริงไหมครับ เพื่อตัวเรา วันนี้ผมซื้อตัวเองไง จากวันนั้นตอนนี้ทายผมอายุเท่าไหร่ครับ คนเก็บขยะ วันนี้เลยนะครับอายุผมเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยคือสี่สิบสี่ปี สินค้าเนี่ยตั้งแต่ไฟก็วิ่งเลยกินเข้าไปเลยครับคลอโรฟิลพัดจ่ายลงเต็มๆมันก็อะไรครับ มากมายเลยที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นดีไหม อย่างโนทิก้าเนี่ยกินเข้าไปปุ๊บทำให้ผมดกดำขึ้นเพราะมันมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นต้านอนุมูลอิสระไม่ให้แก่ไงชะลอวัย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเราเข้าใจธุรกิจเนี่ยวินที่หนึ่งสินค้าดีแล้วอะเราไม่ต้องผลิตเองอะ แล้วมีผู้เล่นที่เคยเป็นผู้เล่นมาก่อนแล้วมาเป็นโค้ชเราอย่างนี้โอเคไหม
โอเค
สินค้าตอบโจทย์ทุกที่เลย วินที่สองมีโค้ชให้เราอย่างนี้ดีๆไหมครับ
ดี
แล้วเราจะรออะไรที่จะรอความสำเร็จจริงไหม อยู่ที่ใจเราว่าจะสำเร็จหรือเปล่าใช่หรือไม่
ใช่
ผมตัดสินใจเต็มร้อยว่าหลังจากปิดบอลปุ๊บผมต้องเป็น diamond แล้วหลังจากนั้นก็รอเย็นอย่างเดียวตัดสินใจสามระดับ เขาก็บอกว่าผมมาเก็บแค่ขยะ ผมจะบอกให้นะครับตั้งแต่โตมาเนี่ยผมเป็นเซลล์มาตั้งแต่เล็กแล้วครับ ผมเป็นผู้จัดการขายแคนนอนเล็กโรตารี่ ผมเป็นผู้จัดการขายปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบ ผมเป็นเจ้าของร้านถ่ายเอกสารที่ถ่ายแผ่นละยี่สิบห้าตังค์ เห็นไหมครับ แล้วผมทำธุรกิจเครือข่ายมาสิบปีจากบ้านเก่า โบกพร้อมความรู้ที่ว่ามันเบื่อหน่ายที่ต้องโดนแย่งลูกทีมไง ผมเลยเจ็บปวดเลยไม่อยากจะทำธุรกิจตอนนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกคนผมเชื่อได้ว่าในนี้มีประสบการณ์สูงมากใช่ไหม เพียงแต่ว่าเอามาเข้าเครื่องมือ Success More แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าอย่างนี้ดีไหม แค่นี้ครับอยากกัก โต๊ดก็ได้ กักไม่ได้นะครับลิงกักนี่นะ ส่วนมากควักแค่ไม่ต้องควักตังยายเขาก็ได้ตังค์จริงไหม วันนี้อยากกักตัวเองว่าเราจะทำไม่ได้จริงป่ะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราว่าเราจะสู้หรือเปล่าวันนี้ผมขึ้นตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวขึ้น Emerald แล้วไม่เกินเดือนสองเดือนขึ้น Emerald เสร็จแล้วก็โฟกัสที่ Diamond ปลายปี จากคนเก็บขยะมาเป็น Diamond เดือนละสามแสนเก็บไหม แล้วตั้งเป้าหมายลึกๆว่าวันนี้น้องเล็กก็ทำได้จบป หก ยิว กรรมกรก่อสร้างตอนนี้เดือนละล้านแล้ว แสดงว่าคนจบหกวิกกี้ขึ้นมาคนจบหกก็สำเร็จใช่ไหม สำเร็จคิดไว้ลึกๆว่าเบนซ์นะ มันต้องขี่ ถ้าซื้อเบนซ์เมื่อไหร่มันมาจอดที่ศูนย์พัทยาดีไหม คนจบหกขี่เบนซ์ผมยังไม่งงอยู่ว่าเกียร์ออโต้มันขี่ยังไงอะ ต้องพัฒนาเพิ่มไหม เพราะอัพ option มันดีจริงไหม วันนี้เรามีเครื่องมือที่ดีแล้วคือ Success More เนี่ยก็เหมือนเราเปลี่ยนเครื่องมือเนี่ยคือโทรศัพท์เนี่ยแหมบางทีต้องใช้อะไรครับ ซัมซุง สมาร์ทโฟนแต่เวลาจะทำธุรกิจปุ๊บ อะไรไม่รู้รุ่นเก่าๆที่สองร้อย จริงไหมเราต้องอัปเกรดตัวเองตลอดเวลาไหมครับ หนึ่งคนหนึ่งวิชาหนึ่งคนหนึ่งวิชาต้องมาเรียนรู้ทุกวิชาดีไหม วันนี้ใครมาฟังผมถือว่ามีบุญร่วมกันดีไหม แต่ใครไม่มาฟังเขาก็ยังไม่มีบุญจริงไหม ผมเคยบอกว่าหลังจากนั่งสมาธิก่อนที่จะมาทำธุรกิจ ผมไลน์มาหาคุณหมอเลย ผมจะพาธุรกิจไปเป็นหมื่นล้านหมอไม่เคยตอบผมเลย แต่วันนั้นผมมีโอกาสได้ขึ้นเวทีพุทธโลกพิษณุโลกขึ้นตำแหน่งนะครับ หมอรีบตอบทันทีเลยสุดยอด แล้วที่นครสวรรค์ก่อนที่จะเปิดศูนย์หมอสองร้อยกว่าคน หมอเล่นไลน์อยู่ พอผมขึ้นปุ๊บวางไลน์ตกใจครับหมอเกิดวันนี้ครับทำตั้งแต่หมอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เชื่อไหมนายแพทย์สิทธิวิเกตวนันท์วันนี้ท่านดีมากๆเลยเรามีแกนนำที่ดีอย่างนี้มีประธานที่ดีอย่างนี้มีอาจารย์ลบกิจที่ดีอย่างนี้จะทำไหมครับ แล้วมีผู้นำหลากหลายที่จะพาเราไปอย่างเงี้ยมันเป็นเรือลำเดียวกันคือ Success More ไง นี่คือพันธสัญญาผมไม่จำเป็นต้องมาก็ได้จริงไหม แต่วันนี้พูดไปแล้วต้องเลยทำไมครับต้องทำ ต้องมา เพื่อนผมคือธนินเจอกันตลอดเวลาปากกาเทพใครเป็นลูกศิษย์ธนินมั้ง โอเคไหม
โอเคค่ะ
บอกพี่ต้นพี่ต้น ปากกาเทพผมบอกวาจาศักดิ์สิทธิ์แก่พระโลก เฮ้ยผมไม่สู้พี่แล้ววาจาสิเพราะฉะนั้นวันนี้ใครมาฟังผมรวยทุกคน เราล้อเล่นกับชีวิตไม่ได้เพราะฉะนั้นสินค้า product เข้างาน product คนใหม่ครับไปเรียนรู้สินค้าเป็นหมอเลย มีงานอะไรก็ตามแต่ขนคนเข้าระบบครับโอเคไหมที่ผ่านมาเดือนสักเทปแปดผมประมาณหนึ่งรถบัส พรุ่งนี้เปิดศูนย์ที่นครสวรรค์ผมเอาประมาณหนึ่งรถบัสกับสิบคันรถครับ สำหรับพี่ชัยคนนี้ฝากได้เพราะเพราะผมใช้คุณธรรมเป็นหลัก สุโขทัยเปิดวันศุกร์ครับคนเต็มห้องครับโรงแรมออคิดกำแพงเพชรโรงวังยางรีสอร์ทคนร้อยกว่าคน ผมจัดเต็มครับ ผมไปที่อุดรจัดเต็ม พิษโลกจัดเต็มสร้างทีมงานเป็นแพทย์แนะนำทุกเดือนทุกเดือนเป็นหมอทุกเดือนอย่างนี้ดีไหม เป้าหมายแรกคือเป็นแพทย์แนะนำไม่ได้ก่อน อย่างน้อยก็สี่ห้าหมื่นพอใช้ไหม แล้วก็พัฒนาตัวเองเข้ามาสู่ระบบของใช่ไหมครับตำแหน่ง Pearl Ruby Sapphire แล้วก็ Emerald แล้วก็เป็น Diamond ไงมันมีตำแหน่งให้เราก้าวเดินอย่างนี้โอเคไหม พยายามท้อใครท้อมั้งครับ มีไหมที่ท้อมีไหมวันนี้ไปเจอปัญหาอุปสรรคเยอะไหมครับ อ๋อที่ที่ไม่ที่ไม่ยกมือนี่ไม่ท้อทุกคนเลย ถ้าท้อยกมือขึ้นมาครับ
ท้อแต่ไม่ถอย
ไม่ต้องบอกก็ได้ยกมือขึ้นมาอ่ะลองมือทำครับ อย่างน้อยก็ยังมีผมไง ไม่เชื่อไปถามร้านตัดผมนี่เลยหลายหัวดีกว่าหัวเดียวใช่หรือไม่ หัวเราะไม่ดูก็ทอกโชว์โน้ตเลยดีไหมแต่ ที่ ที่มาพูดวันนี้โอเคไหม เคยเห็นลายไหมว่าวีระบุรุษกองขยะเคยเห็นลายไหมใครตั้งใจมามั่งวันนี้ที่จะฟังวีระบุรุษกองขยะ สมใจนึกไหม สมใจนึกไหม ปรบมือดังๆให้กับตัวเองอีกครั้ง ถ้าคนไม่มีใจข้ามมาสี่ร้อยกิโลเนี่ยไม่มาหรอกครับ แต่มาเพื่ออะไรครับ เราอาจจะมีวิบากกันร่วมกันไงเมื่อก่อนพระเจ้าตากมาพักทัพที่วัดเนี้ยคืนเดียวเอง มาคืนเดียวอาจารย์ลึกไว้เห็นไหมครับ ไปตีระยองเข้าไปเมืองจันทร์กลับมามาพักที่นี่ครับพัทยาวัดตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยคืนเดียวเองวันนี้ผมถึงหมอต้องมาไง มาให้กำลังใจทหารพระเจ้าตาก ทหารทะเลในสวน แล้วข้อสำคัญที่สุดวันนี้เลยเนี่ยพลังงานแก่งกล้า อยากสำเร็จไหมครับ หายใจลึกๆหายใจลึกๆผมจะส่งพลังให้ เข้าใจไหมผมพลังเป็นดวงอาทิตย์เลย ผมหนีบวชผมจะไม่สึกแล้ว แต่วันนี้มันมีวิบากกรรมอยู่ที่ต้องมาชดใช้พาเขาไปตายอยู่ ใครที่เป็นลูกหลานของพระนเรศวร พระเจ้าตาก พระเอกาทศรสพระสุพรรณปริยา บูรพากษัตริย์ทุกพระองค์ วันนี้ข้าขอคืนอำนาจให้แก่ทุกพระองค์ ให้แก่ทหารกล้าจงประสบความสำเร็จ กรรมใดวาจาใดที่เคยล่วงเกินไว้สาปแช่งสาบานขอทุกคนถอนแล้วขอให้มีชีวิตมีดวงตาที่สามแล้วสำเร็จใน success more แล้วต่อไปนี้เราจะกู้ชาติไปด้วยกันดีไหม ธุรกิจ success more เป็นธุรกิจธุรกิจกู้ชาติครับ แล้วเราจะพบกันที่ความสำเร็จครับเดี๋ยวก็ทำวันนี้ยังไม่ว่างหรอกเดี๋ยวก็ทำงานต่างๆยังมากล้นเดี๋ยวก็ทำเป็นข้ออ้างของใครบางคนไงพาอับจนเพราะทำเดียวเดี๋ยวก็ทำสวัสดีครับ